สงสัยกันเยอะมากว่าหมาท้องอาบน้ำได้ไหมนะคะ แต่ก่อนมอมอก็เคยสงสัย แต่หลังจากไปสืบค้นข้อมูลและก็สอบถามคุณหมอมาเรียบร้อยนะคะ คุณหมอรวมทั้งข้อมูลอินเทอร์เน็ตนะคะ ตรงกันก็คือสามารถที่จะอาบน้ำได้ เหมือนคนนะคะ คนท้องก็อาบน้ำได้และออกกำลังกายได้ด้วย หมาท้องก็สามารถที่จะอาบน้ำได้ด้วยเหมือนกันจ้ะ แต่ข้อควรระวังนะคะ ให้สังเกตง่ายๆ ถ้าตอนที่เขาเป็นวัยรุ่นยังไม่ท้องเวลาอาบน้ำเขาชอบสะบัดตัวแรงๆ ตอนที่ท้องก็ควรใช้ความระมัดระวังมากขึ้นนะคะ เพื่อไม่ให้เขาสะบัดตัวหรือตอนเช็ดตัวก็เช็ดอย่างเบามือ แต่ถ้าเขาเป็นน้องหมาที่มีความเรียบร้อย ตั้งแต่ตอนสมัยเป็นวัยรุ่นอยู่แล้ว พอท้องเป็นคุณแม่อาบน้ำก็ง่ายนะคะ ก็สามารถที่จะอาบได้แบบปกติ แล้วก็เช็ดตัวให้เขาได้ปกติ แต่ข้อควรระวังในเรื่องของการกระทบกระเทือนบริเวณท้องแค่นั้นนะคะ คือระวังอย่าให้มันกระทบกระเทือนท้องของน้องเพื่อจะไม่ให้น้องเป็นอันตราย เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายกับน้องหมาที่อยู่ในท้องหรือแท้งนั่นแหละจ้า สรุปง่ายๆสั้นๆ อาบได้จ้า